สวัสดีครับ โรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับวันนี้เราก็ มาอยู่กับข้อเหวี่ยงเวฟ125นะครับตัวนี้ก็ของลูกค้าส่งมาทำนะครับ พร้อมจะส่งกลับให้แล้วนะครับก็อันนี้ก็ยืด3 มิลถาวรใส่ห่วงนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับ ระยะเวลาไม่นานนะครับ ก็ถ้าโอนมาก่อนก็ด่วนจีเลยนะครับ อันนี้เป็นห่วงอย่างดีเลยนะครับอันนี้เราทำห่วงมีรูน้ำมันเครื่องนะครับ รูน้ำมันก็น้ำมันก็จะฉีดเข้าทางปลายแขนนี้นะครับ ฉีดเข้ามาตามแขนข้อเหวี่ยงนะครับ ก็มาออกนี่เลยนะครับมาออกสลัก แต่ว่าก้าน2จังหวะไม่มีนะครับก้าน2จังหวะมันไม่มีอยู่แล้วนะครับ มัน กลวงอยู่แล้วนะครับก้าน2จังหวะแต่ถ้าก้าน4จังหวะนะครับจะมีแบบนี้นะครับนี่ครับ รูแบบนี้เลยนะครับเอาไว้เลี้ยงลูกปืนก้านสูบ นะครับตัวนี้ก็เป็นก้านสูบแท้นะครับนี่ครับ ก้านสูบแท้เลยนะครับเดี๋ยวดูเนื้อกันนะครับนี่ ก็เราจะใช้ก้านนะครับก้านแท้ให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าก็สั่งแท้ๆนะครับ ก็ตัวนี้จะใช้งานทนทานหน่อยนะครับสำหรับรถดันโล นี่ครับ ใช้งานเป็นปีขึ้นถ้าน้ำมันเครื่องไม่แห้งไม่ขาดนะครับ สำหรับรถแต่งใช้เป็นปีเลยนะครับรถเดิมก็น่าจะ 4-5 ปีนู่นแหละครับ ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ขาดไม่แห้งนะครับมาเรามาดูวิธีการอัดกันเลยครับ การอัดข้อเหวี่ยงนะครับก็ เราจะใช้ นะครับแท่นอัดอัดเข้าไปนะครับจะดูรูน้ำมันตรงนี้เป็นหลักนะครับเราจะเอาสลัก ก้านสูบนะครับเข้าไปก่อนนะครับ ก็ง่ายๆครับเวลายืดข้อเหวี่ยงผมจะเอารูไว้ตรงนี้นะครับก็นี่ครับเล็งเลยนะครับ เล็งรูนะครับตรงกับตานี่นะครับก็ตรงแล้วไม่ไปไหนแล้วครับ ถ้าชัวร์ก็เอาลมเป่าน้ำมันหยอดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับว่าตรงหรือไม่นะครับ ทีนี้ก็ อัดลงไปนะครับ ความตึงครับเสียงแน่นนะครับฟังชัดเจน นะครับ500-600 ปอนด์นะครับอันนี้เข็มร่วงแล้ว นี่ครับ ก็ไม่ต้องเชื่อมสลักไม่ต้องเชื่อมข้างเลยนะครับแน่นอยู่ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ ก็อัดดูดีๆอย่าให้ปิ้นแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เอาข้อเหวี่ยงมายืดแล้วไปอัดเองนะครับ ถ้าอัดไม่ปิ้นยังไงก็ตั้งศูนย์ง่ายครับเพราะว่าถ้าเรายืดตรงนะครับมันจะตั้งศูนย์ง่ายมาก ก็เอาก้านกับลูกปืนใส่นะครับ เอาข้อเหวี่ยงกบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเราจะกลับทางนะครับ จะเอาทางสลักดันลงแล้วทีนี้นะครับ ก็อีกหนึ่งฝั่งนะครับมาดูกัน ก็ความตึงนะครับ ตึงเหมือนเดิมนะครับสองข้างตึงเท่ากันเลย 500-600 ปอนด์ เข็มอาจจะมองไม่เห็นนะครับ <laughs> เนื่องจากมันโดนแดดนะครับ นี้เราก็อัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาออกมา ตั้งศูนย์นั่นแหละทีเนี้ย ก็อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูศูนย์ก่อนนะครับหลังจากที่เราอัดเสร็จนะครับก้านเกินจะล็อกหมดเลยนะครับที่นี่จะอัดแบบก้านติดเลยนะครับเดี๋ยวเคาะแล้วมันจะคลายเอง อันนี้ให้ดูศูนย์ก่อนนะครับ ว่าเบี้ยวขนาดไหนนะครับ แกว่งอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ มันจะไม่ตรง 100% หรอกครับนี่ครับ ขนาดว่าเราเล็งเกือบตรงนะ มันก็ยังแกว่งอยู่อะครับ ก็เดี๋ยวเคาะให้ก้านมันหมุนได้ก่อนอย่างแรกเลย นี่ครับหมุนได้แล้ว นะครับเนี่ยคลายมันออกนะครับทีนี้ก้านหมุนได้แล้วก็จะตั้งศูนย์ง่ายแล้วครับ อันนี้เคาะแค่ บางๆนะครับเนี่ยเคาะบางๆ แต่ว่า เกือบจะตรงเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับข้อเหวี่ยงถ้ายืดดีครับนี่ครับ ตั้งศูนย์ง่ายนะครับ เดี๋ยวขึ้นแท่นกลึงดูดีกว่าครับว่านิ่งไหม มาดูกันครับ ขอย้ำก่อน ก็ตั้งศูนย์นะครับยืดเสร็จตั้งศูนย์ ให้ดูกันเห็นเลยนะครับจะเลย ก็ เนี่ยครับโอเคครับใช้ได้นะครับ ดูเข็มนี่กระดิกนะครับแต่ว่าดูข้อเหวี่ยงเนี่ยไม่กระดิกเลยนะครับนี่ครับ ข้อเหวี่ยงนะครับนิ่งนิ่งมากเลย ทางซ้ายและขวานะครับ ก็แบบนี้พร้อมส่งงานได้นะครับ